ทุกคนเคยมีความคิดที่อยากเป็นคนอื่นไหมครับ แบบอยู่ดีๆเราเป็นสายวิ่งยิงเนี่ย ตัวมันต้องเบาใช่ไหมล่ะฮะรีฟง reflex เนี่ยมันต้องไว แต่ประเด็นหลักๆ คือมันโดนหัวบ่อยมากๆ มีแต่คนดูบอกว่าให้ผมใช้อวกาศดูเพื่อชีวิตจะดีขึ้น ผมพยายามแล้วครับ บางคนก็บอกว่าถ้าพี่ใช้ เอ็ม โฟร์ หรือ เอช โฟร์ เนี่ย มันยิงใครไม่ค่อยตายเพราะมันกระสุนยาง ลองเป็น โฟร์ เอ็ม หกสิบเอ็ด ดูดิ เพื่อชีวิตจะดีขึ้น ป๊อกแป๊บล่วง ป๊อกแป๊บล่วง ไอผมก็พยายามมาหลายรอบแล้วครับ รอบนี้ก็เช่นกัน ผมลองให้โอกาสมันดู และเดี๋ยวผมพาไปดูสภาพของผม ตอนที่ผมพยายามจะเป็นคนอื่น และใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมคุณภาพสำหรับเกม Arena Breakout ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น รับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน ลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว และยังให้บริการเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Apple Mint รับเติมเกม ไลน์ at Apple Mint หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลย
มาวอร์มสองสองกับปะล่ะ
เออเต็มมันเอาไปดิ จับเช้าอ่ะ
ไอ้อ้วนได้อ่านหน้าไหมไม่ไม่เอา
ถ้าบัตรแล้ว
ไม่มีเฉยไม่มีเฉย
ไอดีไอดีหลังคือเล่นได้นะคะ
เล่นได้แต่ไม่เล่น
ได้ผมไม่ได้
ก็จะมาดูจิ๋มเธอ
จะมาดูจิมเธอ
โคนเท่าไง
เออคนที่เล่นบูม
ไม่ไหว มันเล่นไม่ไหว ดื้อ เล่นฟอร์อ่ะ
เห็นสภาพการยิงบอทแล้วลืมหน้าไว้ใจแล้วใช่ไหมล่ะครับกับฝีมือผมเนี่ย
มันบอสด้วยว่ะ
เออ บอสยิงใครวะ
มันยิงใครวะ
ล่างเหรอ อยู่ในเซฟ
เฮ้ยอะไรอ่ะก๊อกอะไรอ่ะอ๋อยิงหัว
ยิงหัว
ก็ตาย
เห็นไหมล่ะครับ ถ้าใส่หมวกปกติเนี่ยผมตายห่าไปแล้ว รอบนี้ใส่หมวกอวกาศมาโดนหัวไม่ตายครับ นี่แหละฮะข้อดีของมัน แต่เห็นไหมครับ เวลาเล่นในตึกเนี่ยเป็นอะไรที่ผมอึดอัดหายใจไม่ออกมาก มันทำอะไรช้า มันขัดใจขัดหูขัดตาผมไปหมด วิ่งทีนึงเหมือนเอากะละมังมาใส่หัวอยู่
ทางขึ้นหรือเปล่าวะ
ผมไม่ได้ ขึ้นข้างเหรอ
อืม
เต็มเลย
บอท
บอด
ขึ้นข้าง
อะไร เขาอยู่บนหัว
มันเว้ย
อันนี้
นี่ตะคิมสองทอง
อันนี้จะกินของซอง
สองชิ้น
ชื่อเกาหลีแต่คนไทย
เมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเสียงนอกกำแพงจากฝั่งนี้ครับเลยกะว่าจะมาเช็คดูสักหน่อยเพื่อจะมีผู้โชคดีครับ
ใช่ เจอทีตัวทั้งตัว
ข้อดีของการใส่อวกาศเนี่ยคือเรากล้ามายืนโผล่หัวโง่ๆเพื่อที่จะดูไปรอบๆได้ครับว่ามันมีใครอยู่หรือเปล่าถ้าเป็นหมวกอื่นนี่ผมเนี่ยเสียวหัวเหลือเกิน
โดนน้องอ่ะ
เก็บศพก่อน ดู อยู่ใช่ไหม กำลังไป
โอ้เล่นไม่ขึ้นเลยเล่นไอ้นี่ เล่นไปไก่เลย ยิงคนกว่าจะโดนกว่าจะตาย
มันได้ผิวไหม
ยิงคนกว่าจะโดนกว่าจะตาย
ผมพูดเลยครับถ้าเป็นสองคนอื่นที่ไม่ใช่สองตัวนี้เนี่ยผมตายห่าไปแล้วเห็นไหมล่ะครับการจะใช้อะไรที่มันไม่เป็นตัวเองเนี่ยแม่งทำอะไรก็ลำบากไปหมดช็อตง่ายๆมันจะกลายเป็นช็อตยากๆเฉยแค่ยืนคนนิ่งๆเนี่ยยังยิงไม่ค่อยจะโดนเลยฮะแต่การเริ่มต้นอะไรที่มันเป็นครั้งแรกเนี่ยมันมักจะยากเสมอครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่กันต่อ
<laughs> แม่งรวยเละไอ้เหี้ยแม่งทำอีก บัตรอะ วันเนี้ย มันดึกว่ะ อุ้ยเที่ยงคืนครึ่งแล้วเหรอ หรือเปล่า ตีหนึ่ง
ของเซฟมันกากจริงเลยวะกากแบบกากมากเลย
อืมตบบอดตาย
เป็นรอยบอดตายบอดตาย
บอดยิงใครไปกินนะ
เสียงจากฝั่งที่ผมเกินเนี่ยไม่มีเลยครับแต่ทไวไลท์เนี่ยยิงกันเดือดจัดพวกผมเลยวิ่งมาดูสักหน่อย
ไม่เงียบ
ไหน
ไม่ได้
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
มันชอบดักกันอยู่ในนี้นะ
เออมันมืดไง
อืม
ไม่อยู่ใน
โอ้ยเงียบไปแล้วเงียบไปแล้ว
เออ
ปาระเบิดตัวปาระเบิดตัว ทำตัวเลยตัวเลย
บอดเต็มเลย
หมดปะหมดปะ ที่จะตายตัวไอ้ตั้ม ยังยัง
หมดแล้วมั้ง
ไปสามอะ
พี่ยิงไปสองแล้วข้างล่าง
ข้างบนเหรอ
มันสองตีอะ
ข้างบนเหรอ
ข้างบนตะกินยิงไปกี่ตัวเหลืออีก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 
เนี่ยเหลือข้างในตัวไหนตัว
ศพเนี่ยก็ไม่มีอะไรน่าพอใจเท่าไหร่ครับยังดีที่ได้กระสุนทองมาเยอะพอสมควรกับของแต่งศพดีๆเนี่ยได้คนอื่นหมดครับของผมเนี่ยสังคังเหลือเกิน ไหนลองถอดดูดิอ่ะ อวกาศนะ
จากอีกใครดู ตัวเฟดอะ ถ้าเก็บแล้วแท็กไปหมดเลย
เห็นไหมล่ะครับพอถอดอวกาศเนี่ยความพลิ้วไหวเนี่ยดังซ้ายลมเลยครับอย่างกับฝึกวรยุทธ์มาจากวัดเซาหลินหันซ้ายหันขวาเนี่ยมันช่างติดมือดีเหลือเกินตอนใส่เนี่ยไม่ค่อยเจอคนหรอกครับแต่พอถอดปั๊บเท่านั้นแหละ
บาสอิ่มยังอะ มึงแตกเลยอะนะ แล้วเราเก็บฟ้าพี่ไว้บาส
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
โอ้แม็กหมดพอดี
ตาย
ตัว
ตายเหี้ยอะไรวะน้า
เชี่ยอะไรวะน่า
เฮีย
ตัวเศษตัวเศษตรง
ผมถอดอวกาศพอดี
เตะนะ
อวกาศพอดี
โหดีนะไม่ตาย
ยังหมวกหนา
เดี๋ยวไป
ดีนะไม่ตาย
ผมถอดอวกาศพอดี
โอ้แล้วมันเตะท่าได้นะหมวกหนาเอาถอดอวกาศด้วยเหรอแก
เออผมถอดอวกาศพอดี
เออกูถอดอวกาศพอดี
เฮีย
ไว้เลเจนมานั่งติดเลเจนมานั่งติด
เตะละ เอาดีเลยเจนเหรอ ไอตัวแรกอะไอตัวแรกอะผมเห็นนะ
ไอตัวที่ผมบอกว่าอยู่นอกตึกอยู่นอกตึกเนี่ย
แต่ตัวหลังไม่เห็นส่วนตายเฉย แม็กหมดก่อน
ที่บอกว่าอยู่นอกตึกเนี่ยเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยไอตัวนี้เนี่ย
อยู่ดี
มันอ้อมมามันอ้อมมา
เคลียร์บอลให้หน่อย นั่นแหละครับความหนักใจพอไม่ใส่เนี่ยก็ได้ความพลิ้วครับช็อตยิงเนี่ยมันเป็นช็อตสวยๆทั้งนั้นเลยแต่แม่งตายห่าเพราะโดนหน้าบ่อยเหลือเกินพอใส่เนี่ยมันยิงได้จริงครับแต่มันดูพักกึกพักกักงุกพักงักมันเป็นทรงลงเซ็งเลง เล่นมาขนาดนี้แล้วเอาอีกสักหน่อยครับเดี๋ยวมันจะน้อยใจร้องไห้เอาลองแล้วก็ต้องลองให้สุดครับถ้าหัวผมแข็งเนี่ยเพื่อจะไม่มีใครเอาผมลงแต่ถ้ามันช้าๆขนาดนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันถ้าบางทีเนี่ย ทำไมมันสะท้อนอ่ะ
ทำไมมันสะท้อน
ทำไมผมสะท้อนนะดิ ปังจัง แรปเปอร์
นั่นแหละตรงกลาง
โดนขายแล้วกู
ตายปะ
ไม่ตาย
ตายปะทันปะ
สามตัวไม่ใช่เหรอวะ
โอ้ยหลุดขาดแล้วกูตรงซอยพี่ จะไปช่วยพี่เลยแม่งวิ่งมันมันอยู่ในซอกถนนซอกถนน
ตายตายสามตายสาม ตายปะ
ตายไปหนึ่ง
พี่พี่มาตรงไปขวามือพี่มีนะพี่มีนะ
ซอยเนี่ยเหรอมึงโดนเหรอ
ผมโดนซอยผมโดนซอยไป
อยู่ข้างบน
ด่านฟ้ามีไหมเหรอวะ
อันนี้น่าจะเพื่อนน่าจะเพื่อนมัน
ใช่ใช่
ผมโลจัดเลยนะ
อืม
ความจะ
มึงโดนซอยไหนป่ะซอยนี้เหรอ
ซอยตรงซอยตรงทางที่มัน
ซ้ายกลางเลย มันลงข้างหลังแล้ว
ตรงรถขาวอะตรงรถขาวอะ
แป๊บนึง อ้าวไม่บอดเหรอ
ไม่ใช่ซอยนี้ซอยอีกฝั่ง
ไม่ใช่ตัวนั้นเหรอไอตัวที่วิ่งไปหาแกอะ
ข้างบน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เฮ้ยหลังหลัง
ตรงไปขวามือเออนั่นแหละ แม่งมานั่งย่องอยู่ตรงนี้ผมจะวิ่งไปช่วยพี่
เหลือสามชั้นนะตะวัน
แป๊บนึงแก้ปวดหมด
พี่พี่ทิ้งกระเป๋าไว้ไหนพี่ทิ้งกระเป๋าไว้
ตายปะ
ไม่ได้ปะไม่ได้ปะไม่ได้ไม่ได้บัก
บักพี่
โอแม็กหมดเลยสองแม็ก
เกือบตายยิงกู
ไปก่อนไปก่อน
เหลืองบนไปกิน
ระวังระเบิดนะระเบิด ระเบิด
คอปเตอร์ไม่ต้องเล่นคอปเตอร์นั่งอยู่เฉย พี่มอสพี่มอส
ตายหมด
ทำวิ่งลงมายัดเลยเว้ย
เออ
หมดแล้วหมดแล้ว
ใจมันได้เหรอวะ
สุดอะเห็นไอเลี่ยนยังวิ่งใส่เลย
เออ
นั่นแหละครับ สิ่งที่ทุกคนพยายามให้ผมใส่ พยายามให้ผมลอง ผมลองให้แล้วครับผลประกอบการก็เป็นอย่างที่เห็นเลยครับ มันไม่ถนัดจริงๆ เหมือนปี๊บอยู่บนหัวยังไงก็ไม่รู้ ยิงก็ไม่ค่อยโดน ทัศนวิสัยก็มองไม่ค่อยเห็น ผมว่าหมวกนี้เนี่ยมันเหมาะกับการที่เราต้องเล่นช้าๆ แล้วก็ขยับไปตามมุมมากกว่า เพราะหัวเราเนี่ยมันปลอดภัยสุดๆครับ ถามว่าถึกไหมแม่งโคตรถึกเลย แต่ถ้าใส่แล้ววิ่งเป็นยูซินโบลแบบพวกผมเนี่ยขาน่าจะขาดก่อนครับ ใส่หมวกเดิมๆเนี่ยดีอยู่แล้ว โดนหน้าก็ถือว่าซวยไปครับ จัดเซตใหม่ลง ตายบ่อยก็ไม่เป็นไรครับ
พอดีว่าผมรวย